Benz Vito ปัญหาวิ่งไม่ออก ควันดำนะครับ ไม่มีกำลัง รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล รหัส OM 646นะครับ อยู่ในจุดในการแก้ไขก็คือนะครับ ในส่วนของคันนี้ก็มีการเปลี่ยนนะครับ วาล์วควบคุมไอเสีย ที่อยู่บริเวณด้านหลังเครื่องนะครับ กรองโซล่าหรือกรองน้ำมันดีเซลนะครับ ที่อยู่บริเวณใกล้หัวฉีดบริเวณด้านบนของเครื่องยนต์ อยู่ในลักษณะบริเวณนี้นะครับ ตอนนี้เราทำการ service ประกอบกลับเข้าไปแล้ว รวมถึงอีกหนึ่งปัญหาที่พบเจอสำหรับคันนี้นะครับ การทำงานของระบบไอเสียแคตตาลิติก ที่บริเวณนะครับ ด้านท้ายเทอร์โบเกิดอาการตัน ก็เป็นปัญหาในการประมวลไอเสียไม่ได้นะครับ รถมีอาการวิ่งอืดกำลังของเครื่องยนต์ไม่มี อยู่ในจุดที่ต้อง service นะครับ จุดที่ต้องเปลี่ยนในจุดนี้ รวมถึงการทำงานของระบบหัวฉีดของเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ในลักษณะของคันนี้ก็มีการตรวจวิเคราะห์ใหม่นะครับ service ใหม่ทั้งหมด จุดลงตัวนะครับของวีโต้อีกหนึ่งปัญหาเลย ก็คือปัญหาเรื่องแอร์ไม่ค่อยเย็นนะครับ ก็ต้องแก้ไขให้ถูกวิธีด้วย รวมถึงการใช้งานของตัวรถนะครับ ในจุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ระบบช่วงล่างนะครับ การทำงานของระบบเกียร์ ระบบแอร์ต่างๆ ก็ต้องมีการ recheck ใหม่นะครับ ในสภาวะของรถที่เป็นลักษณะรถตู้แบบนี้นะครับ หรือที่อยู่ในรุ่นวีโต้แบบนี้ จุดเหล่านี้ในการ service นะครับ ในการ service ต้องวิเคราะห์ปัญหาให้ถูกให้ตรงนะครับ เพื่อในการแก้ไขอย่างถูกวิธี รวมถึงการเบิกอะไหล่ในการเปลี่ยนนะครับ เราใช้อะไหล่แท้ศูนย์เบนซ์เท่านั้นในการเปลี่ยนนะครับ รวมถึงการใช้ระบบ Star Computer ในการวิเคราะห์ตรวจจับปัญหาต่างๆ เพื่อความแม่นยำของตัวรถ แล้วก็ประสิทธิภาพของการทำงานของเครื่องยนต์ที่สูงสุดสำหรับท่านใดที่ใช้รถยนต์นะครับ ที่เป็นลักษณะ Benz Vito หรือหลาย ๆ รุ่นที่เป็นรถตู้ในลักษณะแบบนี้ พบเจอปัญหาของตัวเครื่องยนต์ วิ่งไม่ออกกินน้ำมันนะครับกำลังไม่มีทำความเร็วไม่ได้นะครับ ปัญหาของระบบเกียร์ หรือปัญหาต่างๆของตัวรถ สามารถติดต่อได้ที่ Mercedes Perfect เบอร์โทรศัพท์ 081 459 1121 081 459 1121 Mercedes Perfect VR Family.